สินค้าจากโรงงานมาวินการ์เมนต์นำเสื้อยืด เสื้อโปโล เสื้อมัดย้อม งาน cotton แท้ 100% เสื้อเด็ก มาจำหน่ายเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เสื้องานสกรีนสำหรับวัยรุ่นเริ่มต้นที่ 80 บาท เสื้อผ้าแบรนด์คร็อคโคไดจัดเซลล์จัดราคาป้ายลดสูงสุดถึง 60% มีทั้งเสื้อผู้ชายและผู้หญิง เสื้อโปโลของผู้หญิงซื้อ 1 แถม 1 245 บาท ชุดชั้นในเอลเฟ่มาจากบริษัทยูนิเวอร์บิวตี้จำกัดทุกรุ่น ทุกแบบสีไซส์ครบ ลดราคาถึง 50% สินค้าเสื้อผ้ากางเกงฟุตบอล วอลเลย์บอล ถุงเท้ากีฬา รวมทั้งเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อวอร์ม เสื้อโปโลจากบริษัทเอฟโฟรสปอร์ตจำกัด เสื้อผ้าคุณภาพดีไม่ร้อน มีมาจำหน่ายเริ่มที่ 3 ตัวร้อย ร้านเบอร์เบอรี่ฮิลโปโลคลับจำหน่ายเสื้อคอกลม 179 บาท รองเท้าจาก 1,200 บาท ลดเหลือ 199 บาท กางเกงจาก 2,090 บาท เหลือ 390 บาท ผ้าขนหนูจาก 1,400 บาท เหลือ 179 บาท มาก่อนได้ก่อนขนไม้คุณเลือก บนพื้นที่ 30 ไร่ ครบทุกแฟชั่น ที่จอดรถสะดวกกว้างขวาง ST Summer Sale ครั้งที่ 14
รู้ยังคะ